สวัสดีค่ะ พบกับเราช่อง Fulfill Story นะคะ เรามาซื้อของไปกางเต็นท์กันจ้า
เรากำลังจะไปกางเต็นท์กันค่ะทริปแรกของการกางเต็นท์ของเราดูของในรถสิ อัดยัด อันนี้คือถนนภูพานนะคะ ถนนไปสกลนคร แล้วเขาก็ให้เลี้ยวขวามา ทางเข้าจะประมาณนี้นะคะ โอ้โอ้โอ้ แล้วบอกอยู่กันจ้ะ
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
ทำไม อันนี้คือทางเข้าแคมป์เรานะคะ หมู่บ้านอะไรก็ไม่รู้ละ มาตาม GPS ทางไหนวันนี้เลี้ยวขวาก่อน
ตรง
ตรงก่อน ดูที่หมู่บ้านมีอะไรคะนี่ร้านค้าอยู่ตรงนี้ ตรงนี้มีร้านค้า
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย
ตรงไปก่อนครับ แล้วก็ จะเห็นไก่ยืนเฝ้าตรงนี้ <laughs> มันไม่ได้เฝ้าตลอดหรอก ก็เลี้ยวขวา เอา
เลี้ยวซ้าย
ไหนอะซ้ายนี่เหรอ ซ้ายใส่วะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายมา จะเห็นป้ายนี่คะ
ไปก่อน เพลินพยุง
เพลินพยุงนี่แหละ เราจะเพลินพยุงคาเฟ่
อีก 500 เมตรเลี้ยวซ้าย
เฮ้ยไม่ใช่อะไรวะ ลานกลางเต็นท์เพลินพยุง เฮ้ยตรงนั้นมันจะมีสิมเก่าๆด้วย โอ้วิวสวยดิ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ EP นี้จะเป็นการกางเต็นท์แบบมานอนจริงๆ นอนจริงๆ ครั้งแรก
นอนแบบจัดเตียง
ไล่กฤษดากิษยา ปลูกอะไรเนี่ยองุ่นบ่ แต่อากาศร้อน วันนี้เป็นวันที่ 30 ธันวาคมแล้วนะทุกคน แต่อากาศโคตรร้อนเลย
เลี้ยวซ้าย
เข้ามาแล้วก็จะเจอวัดแบบนี้นะคะ ริมเขื่อนโฮมสเตย์มันมีเยอะเลยนะ ครัวริมเขื่อน
อีก200 เมตรคุณจะถึงจุดหมาย
ทางจะเป็น ดินแดงหินแห่อย่างเงี้ยนะคะ โอ้ยโทษหน้าฝนก็จะ <laughs> หน้าฝนนี่ก็จะเละหน่อยแล้วเนาะ โอ้เห็นแดดละ
เดินยังไงเนาะแบบนี้
อ๋อเป็นรถพี่เต๋อ ทางแคบแคบไปสวนกันระวัดระวังเด้อค่ะทุกคน
คุณมาถึงแล้ว
สุทธาวาส วัดป่าสุทธาวาสบ่ นี่ยังไงถึงแล้ว เลี้ยวซ้ายอีก โอ้มีลานมันมีหลายลานอยู่ตัวนี้ เราจ้างรถนำทางมาเลยนะทุกคนเนี่ย ไปทางไหนมาเนี่ยเลี้ยวขวา ถึงแล้วนี่ไง โอ้เรามาแดดแท้ค่ะ กลางจังได้ล่ะค่ะ ตรงไปใช่ไหม ตรงไปตรงไป ลานจอดรถ เขาออกทางเดียวเลยตัวนี้ โอ้ย แดดมาก ทั้งขี้ไง ทั้งไงทั้งแดด กลางยังไงเนี่ย
เข้าไปเช็คกิน
โอ้ระวังไม่มองเนี่ยโอ้ my god โอ้เขามีเขาดาวด้วยนะพรุ่งนี้ ปราทุกคนเราไปดูข้างล่างกันจ้า
ให้มันลุกแล้วมันลุกแล้ว
ถึงแล้วค่ะ นี่คือวิว รอบๆนะคะ มีเจ้าถิ่นด้วยนะ สามารถขับรถมาเอาของลงตรงนี้ได้อยู่นี่ จะเอาของขนของไง อันนี้คือเต็นท์พวกป้าเหรอ ฮะ ตอนนี้เราขนของลงแล้วนะคะ ดูของเรา ดูของเรา ตอนนี้พ่อจูนกำลังงม กับการกางเต็นท์อยู่นะคะ เพราะว่าเต็นท์ตัวนี้น่ะ เพิ่งซื้อมา ยังกางไม่เป็น ตัวที่กางเป็นไม่ได้เอามา แบบนี้ยังกางไม่เป็น แดด แดด รูปเป็นร่างแล้วครับ ตอนนี้เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ กำลังจะกาง แดดคัก
เลขออกบ่คือเท่าใด
จัก
เลขออกหยัง
คนก็เริ่มทยอยมาเยอะแล้วนะคะ เกือบจะเต็มลานแล้วค่ะ
นอนตรงนั้นบ่ กางเสร็จแล้ว นี่ไงเต็นท์เรา ก็ยังไม่เสร็จก็ยังคงตอกกันต่อไปนะครับ มีห้องอาบน้ำ ห้องน้ำ จัก
เป็นคนกินยาจังหน่อย
ว่าแต่จาม
เริ่มจะดึกแล้วนะคะ ตอนนี้อากาศก็เริ่มเย็นมากๆแล้วค่ะ หลายๆคนก็เข้าไปนอนในเต็นท์แล้วนะคะ แต่ยังมีเต็นท์สาวๆ นั่งเล่นบิงโกนอนเล่นกันอยู่นะคะ
ก็มาถ่ายตอนนอนตลอด
ขณะนี้คือเวลาเที่ยงคืนครึ่ง แต่เสียงคุยกันยังดังอยู่เลย เต็นท์อื่น เต็นท์ข้างๆ เขาไม่เกรงใจคนอื่นบ้างเลย สวัสดีเช้าวันที่ 31 วันส่งท้ายปีเก่า 2566 นะคะ บรรยากาศตอนเช้านะคะ ดูสิดวงจันทร์ยังไม่หายไปเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 6 โมงกว่าๆแล้วนะคะ อากาศชื้นมาก น้ำค้างนี่เต็มเต็นท์ไปหมดเลยค่ะ พ่อจูนเขาก็เตรียมดริปกาแฟนะคะ บรรยากาศดีมากเลย ยังไม่ค่อยมีใครตื่นสักเท่าไหร่เลยค่ะทุกคน รู้สึกจะดึกกันหลายเต็นท์เลยค่ะ นี่คือบรรยากาศตอนเช้านะคะ บรรยากาศดีมาก อากาศดีมาก อากาศเย็นชื้น หมอกจัดนะคะ หมอกเยอะมาก เอาละจ้า เริ่มปั่นกาแฟแล้วจ้า เดี๋ยวเราจะทำอาหารเช้ากินกันนะคะ
ไหนปีนอีกกันนะ
อ่ะ ได้แล้วลูกขิง เอาไปเลยลูก
ช่วงรถบัส
ฮะ ห่างกันเท่าไหร่ อันนี้คือเมนูข้าวจี่
แสงมันน้อย
ข้าวจี่บ้าบิ่น บ้าบิ่นข้าวจี่ไข่นะครับ อาหารเช้าของเราวันนี้นะครับ อุ้ยแต่แสบแต่ตอนบางยานะ
ไม่
ฮะ
มันไม่นี่
เอ้าแม่ก็จะให้มันไหม้ๆนี่ล่ะ เกรียมๆมันจังกรอบกรอบ
เอ็ม ตะแคงถ้วยให้พ่อหน่อยสิลูก
ข้าวจี่บ้าบิ่น
เลยตะแคง
บ้าบิ่นแม่วิไล
ตะแคงซ้ายให้พ่อหน่อยลูก
บ้าบิ่นแม่วิไลสูตรข้าวจี่
รถขาวอยู่กับพี่เตอ จะของไปเก็บเหรอ เอา
ก่อนลา บอกกันหน่อยได้ไหม ไม่ว่านานเท่าไรยังจะคิดถึงกัน เห็นซานตาคลอสยืนโบกมืออย่างนี้นะคะ ทั้งวันเลยมันลมเนาะ ก็เลยมาดูซิเหนื่อยไหมครับท่าน ยืนโบกมือแบบนี้ทั้งวันเลย แต่ละเต็นท์ก็เริ่มจะทยอยเก็บของแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็รอให้เต็นท์เราแห้งก่อนนะคะ เพราะว่าน้ำค้างมันเยอะจัดเลย เกาะเต็มเต็นท์เลยค่ะ เนี่ย ซานตาคลอสคือ จุดเด่นที่นี่เลยนะคะพ่อจูนกำลังขับรถมาเก็บของแล้วค่ะ แล้วก็จะกลับบ้านกันแล้วจ้า ไม่ไกลจากบ้านนะคะ ห่าง 60 โลเองค่ะ น่ามาเที่ยวมากๆเลยค่ะ ไปแล้วจ้า
สัญญาณหาย ไม่มีขีดไม่มีอะไรเลย